ทักทายพี่น้องอยู่ฝั่งฝรั่งเศสพี่น้องจ๋ามื้อนี้หมู่บ้าน yviore นะคะ เบิ่งบ้านหลังนี้พี่น้อง เป็นบ้านอาร์กติกนะคะ อาร์กติกซาน่านะคะเขาเจ้าเฮ็ดงามๆพี่น้องจ๋าเออบ้านอาร์กติกอาร์กติกเนาะบ้านอาร์ตนะคะทำสวยมากเลยนะคะ เอามาเที่ยวนำกันพี่น้องมื้อนี้พี่น้องนี่ก็เป็นร้านอาหารริมทะเลสาบเนาะค่ะ งามงามฝั่งนี้ค่ะเบิ่งต้นไม้สวยค่ะ ค่ะพี่น้องหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ฝั่งฝรั่งเศสนี่คนมาเที่ยวหลายเด้อพี่น้องเด้อมื้อวันหยุดก็หลายหลายค่ะ งามค่ะ เบิ่งบรรยากาศเนาะเป็นหมู่บ้านเก่าๆเป็นหมู่บ้านน้อยๆฝั่งฝรั่งเศสยังสวยงามค่ะพี่น้องเอามื้อนี้มาดามแจ๋วสิพาเป็นไกด์พาไปเที่ยวเด้อมาเที่ยวนำกันค่ะ เห็นหินบ่พี่น้องพุ่นน่ะทางเข้าหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะนี่มีแต่แนวเก่าๆพี่น้องบรรยากาศดีหลายเบิ่งดอกไม้ดอกหยังก็งามค่ะ อันนี้เข้าได้แต่อ่าย่างเข้าเด้อพี่น้องรถลาเข้าบ่ได้ค่ะ มาผ่านมาเที่ยวหมู่บ้านน้อยๆนำกันค่ะ โอ้สั่นแหน่จักหน่อยค่ะ อันนี้ก็เป็นร้านขายของที่ระลึกเนาะนักท่องเที่ยวก็หลายพี่น้องค่ะเบิ่งบ้านช่องเก่าๆเนาะค่ะเนาะคนหลายพี่น้อง C'est très beau นี่เป็นร้านอาหารเด้อพี่น้องในบรรยากาศ เมืองเก่าเนาะค่ะ สวยงาม แต่ว่าคนก็หลายหลายพี่น้องมื้อนี้เบิ่งค่ะมาดามแจ๋วให้เบิ่งบ้านร้านอาหารเขาเจ้างาม
You are not taking a responsibility of having picking one restaurant.
นี่ค่ะ บรรยากาศดีแรงค่ะพี่น้องเข้าร้านขายของก่อนนะพี่น้องไปซื้อหมวกกันมาวันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะวันเสาร์นี่คนก็สิหลายแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องเป็นตาเที่ยวแรงพี่น้อง แต่ว่าคนหลายถ่ายรูปยากยากเด้อเห็นบ่คะสวยอีหลีค่ะ อันนี้เป็นร้านอาหารเด้อพี่น้องเด้อสวยอีหลีค่ะพี่น้องเขาเจ้าประดับประดาเนาะค่ะเนาะโอ้ยย่างไกลๆแหน่ tourist โอ้ยซังพวก tourist นี่วะเบิ่งแหน่พี่น้องสวยอีหลีค่ะ งามค่ะพี่น้อง
Mon Dieu que c'est beau.
คนหลายค่ะพี่น้องจ้ามาดามแจ๋วก็ฟ้าวย่างเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าประดับประดากับเอ่อดอกไม้กับบ้านเก่ามันงามพี่น้อง เห็นบ่คะ อันมาเที่ยวนำกันเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยู่ทางเมืองไทยทางใดก็ได้เนาะผู้ใดบ่ได้มามาดามแจ๋วก็มาเที่ยวเพื่อแล้วก็เอาบรรยากาศ การตกแต่งสวยๆงามๆมาฝากกันพี่น้อง
Ils sont où les murs?
Ils sont dans le chapeau encore.
Ah, ils sont dans les chapeaux, ok.
เออถามหาหมู่กันพี่น้องเบิ่ง งามงาม อันนี้เป็นหมู่บ้านเก่าเด้อพี่น้อง เขาเอิ้นว่าเมืองเก่าเนาะหรือ Old Town เนาะพี่น้องภาษาอังกฤษก็ได้แม่นอยู่บ่เขาเว้าถูกบ่ เบิ่งงามอีหลีค่ะพี่น้องนี่พ่อเวีย
Je peux pas passer là.
Oui, c'est c'est tout bon. แถวนี้ส่วนมากสิเปิดเป็นร้านอาหารพี่น้องจ้ะ อันนี้ทางย่างลงไปทะเลสาบเนาะค่ะ ทะเลสาบหรือลักเลมงนะคะ ความสวยงามของหมู่บ้านน้อยๆพี่น้อง ที่หมู่บ้านที่เฮ็ดด้วยหินเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่คะ ส่วนมากอยู่แถวนี้ก็สิเป็นร้านอาหารล่ะค่ะ เพราะว่า เขาเจ้าประกอบกิจการเฮ็ดร้านอาหารเนาะ อันนี้ก็เป็นร้านที่เราจองไว้สิมากินพี่น้องจ้า นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งค่ะพี่น้อง หมู่บ้านเขาเจ้าบ้านเรือนก็เฮ็ดด้วยหินเด้อพี่น้องยุคเก่ายุคก่อนยุคแก่ค่ะ เบิ่งแถวนี้ก็มีตั้งแต่ร้านอาหารค่ะพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็หลายหลายค่ะ แต่ว่าสิ่งที่มักเนาะพี่น้อง เขาเจ้าประดับประดาด้วยดอกไม้มันงามพี่น้องตกแต่งสวยงามอีหลีค่ะ มาดามแจ๋วก็เลยมักเนาะเพราะว่าเป็นคนมักดอกไม้ <laughs> สวยอีหลีค่ะพี่น้อง มาเที่ยวนำกันเด้อ พี่น้องจ๋านี่ฝั่ง ฝรั่งเศสค่ะ yviore นะคะ เบิ่งอย่างงามพี่น้องบรรยากาศดีดีค่ะ ไป Viens. Viens.